สวัสดีครับนี่นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ลดั้มทรัคนะครับวันนี้ครับลอกหน้าดินครับเช่นเคยครับ กับเจ้าโกเบ SK 100นะครับคันนี้ มาร์คทีนะ ลอกหน้าดินครับเช้าๆบรรยากาศยามเช้า ร้อนเหลือเกินครับวันนี้ ลอกบางๆเองนะ วันนี้ก็อยู่เป็นวันที่ 26 มีนาคมแล้วนะปี 2565 นะตอนนี้ก็อยู่ที่ อะไรวะ บ้า อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ตำบลสองห้องนะ ตอนนี้ขับโดยเจ้าเบนเทนนะ หัดขับ ตักกันเองเลยครับยามเช้าๆครับ เราจะพาไปดูที่ ตอนเทด้วยนะ อันนี้พวกเราก็ลอกกันโอ้ อยู่นี่หลายนั่นแล้วนะ อยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วนะ2 อาทิตย์แล้วนะ หกล้อไม่มีคนขับนะเพราะ คนขับหกล้อ มาตักเองนะ เนี่ยแล้วก็ลอก อันนี้อันนี้อันนู้นแล้วก็ฝั่งโน้น ยาวไปโน่นเลยนะ แล้วก็ลอกอีกอันแล้วก็จะลอกอีกให้นั้นอีกนะ น่าจะอยู่อีก 3-4 วันนะที่นี่นะ น่าจะหมดดินแล้วก็ย้ายไปบ่อใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ลดั้มทรัคด้วยนะครับ